สวัสดีครับคู่เดี่ยวพกพานะครับ วันนี้ผมบินบารยองนะครับ จะพาทุกคนมาดูการฝึก take ตัวขึ้นเอ้ยไม่ใช่พาทุกคนมาดูต้องบอกว่าต้องพาทุกคนนะครับ มาดูสไตล์การฝึก take ตัวขึ้นเอ่อ full planche นะ ว่าเขามีสไตล์การฝึก take ตัวขึ้น full planche เนี่ยมีระดับไหน โหดยังไงสวยแบบไหนบ้าง มีหลายแบบอ่ะมีหลายแบบอ่ะโอ้โหวันนี้อากาศร้อนมาก คือมาฝึกกลางแดดด้วยนะ วันนี้ผมต้องทำ full planche ให้ทุกคนดูประมาณเก้าเซตแต่ผมจดไว้หมดแล้ว เป็นสไตล์การฝึกขึ้น take ตัวนะ ไป full planche นะ มา เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ชักช้ามันจะเสียเวลานะเพราะอากาศมันร้อน เปลี่ยนก้าวก่อนหนึ่งที โอเคสำหรับ step ที่หนึ่งนะครับ เป็นการเอ่อเป็น step ขึ้นหกกบนะ แล้วก็ไป planche เลย ก็เป็นของมือใหม่เขามือใหม่เขาก็จะประมาณนี้ แล้วก็แบบอืดช้าๆนะ ไป full planche แบบนี้ อ่า อันนี้ก็เป็นของมือใหม่ แล้วก็เป็นสไตล์ที่สอง step ที่สอง เป็นเอ่อ step กางขา มือใหม่เหมือนกัน เขาก็จะน่าเริ่มประมาณนี้แหละ แล้วก็ไปกางขาแบบนี้ เขาก็จะปรับตัวให้ตรงก่อนนะ อ่า แล้วก็ไปขาชิด full planche หน้าสั่นอะไรแบบนี้ก็ตามสไตล์ไป โอเค นี่แค่สอง <laughs> เชี่ยเริ่มเหนื่อยแล้วมือ ต่อไปเป็น อ่า เป็น L sit มือใหม่ที่เขานี่ยังเป็นสไตล์มือใหม่อยู่นะ แต่เพิ่งได้แบบ full planche ใหม่ๆ L sit เขาก็จะตั้ง L sit ก่อน แล้วก็จะเหวี่ยงขึ้นไปอย่างเงี้ย อ่า แบบนี้แล้วก็ไป planche อ่า เป็นสไตล์ของมือใหม่ L sit
Yes!
โอเค นี่ก็จะเป็นสายโหดขึ้นมาหน่อยละ พอสายโหดแบบ อันนี้ก็ต้องทำ planche แบบโหดมาในระดับหนึ่งเลย เขาก็จะแบบ <coughs> แล้วก็กระโดด คือเหมือนแบบกระโดดขึ้นไป planche เลย อย่างเงี้ย ป๊าบนะประมาณนี้เลย <laughs> หุยนี่แค่สี่เซตเอง ต่อไปเป็นสายเหวี่ยงคุณแล้วมันยิ่งหนักขึ้นเลยนะทำไมผมไม่เอาหนักขึ้นมาก่อนวะ ต่อไปเป็นสายเหวี่ยง สายเหวี่ยงนะ สายเหวี่ยงนี่ก็จะประมาณนี้เลย ปัง อันนี้ผมทำบ่อยอยู่เหมือนกันนะ ก็คือเหมือนแบบ เนี่ยอย่างเงี้ย เหวี่ยงตัวปุ๊บแล้วก็ล็อก L sit เอ้ยล็อก planche นะเฮ้ยทุกคน เฮ้ยหนักกว่า หนักกว่าที่คิดว่ะ โอเค อ่าเมื่อกี้สายเหวี่ยง เดี๋ยวต่อไปเป็นสายถีบ สายถีบนี่ก็จะเหมือนแบบบ้าพลังหน่อยนะ ยิงเลยปั้งแล้วเป็น planche เลย เขาก็จะเริ่มแบบเข่าแตะอกก่อนงี้นะ ทุกคน แล้วก็แบบลักระดับแล้วก็ถีบปึ้งโอ้ยแม่งหนักจริงพูดไม่ได้เลย ปัง นี่แหละ สายถีบเขาจะขึ้นประมาณนี้ อะไรอยู่วะ โอ้โหสายเกร็งเอวนะ โอ้ยสไตล์แบบสายเกร็งเอว เขาก็จะขึ้นเหมือนแบบคล้ายๆ L sit หน่อย ประมาณนี้ แล้วก็ยิงไปเลยนะปุ้งแล้วก็เกร็งแผน ปัง คือถ้าตอนทำไฮไลท์มันน่าจะเท่แหละ แต่ตอนนี้อะดิ ตอนที่ไปตัดต่อเนี่ยแบบเนี้ย <laughs> โอ้ตายตาย โอ้โห แล้วเดินอากาศ เหลืออีกสองสไตล์อะทุกคน เดินอากาศกับสายมองกล้อง โอ้โห โอเค ต่อไปเป็นสายเดินอากาศ ก็ผมก็จะใช้บ่อยเหมือนกันอันนี้ ก็คือเขาก็จะขึ้นไปแบบนี้เลยนะ แล้วก็ก้าวขาขึ้นไปอย่างนี้ เดินช้าๆ ยิงถอยสอยเท้า ปัง สายเดินอากาศนี่ต้องงัดปลายเท้าเยอะหน่อย ต่อไปเป็นสายสุดท้ายแล้วทุกคน ที่ผมฝึก Planche ให้ดูเกือบเก้าเซตเลยนะเนี่ย สายมองกล้อง สายมองกล้องเขาก็ต้องแบบปัง เดินมามองกล้องแบบนี้เลยทุกคน มองกล้องตลอดนะ เป็นไง แต่ก็เก่ง Planche เลย ปัง โอเค ก็ประมาณนี้แหละทุกคน ลองเอาไปเลือกใช้ดูได้ เลือกมาสักสายหนึ่ง หรือใครทำได้แบบไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันนะ ผมไม่ไหว